สวัสดีครับ มาหอดมาถึงแล้วนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องฮักแพงลำเพลิน Official นะครับ มาหอดแล้วก็ลืมแล้วครับ
เดี๋ยวจะรื้อฟื้นให้
พ่อหิวข้าวปะ
นี่ล่ะเคยมาบ่ลูกอยู่นี่ลูก
เคยมาค่ะ
นั่น
เคยมาตอนอยู่วงหนึ่งจำได้ มาแจกเสื้อ
แล้วจำได้ไหม
มาแจกเสื้อผมมา
จำได้ไหมว่าอะไร
สวัสดีพ่อตุ้ยครับ
ไม่จำเหตุการณ์อะไรได้ไหม
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
อีกแล้วพ่ออยู่อีกแล้วเนี่ย พ่ออีกแล้วแล้วเนี่ย
ถ้าข่อยก็จำบ่ได้เด้อ
เอา
อ๋อจำไม่ดี
มันต้องมีเหตุการณ์อิหยังขึ้นเนาะพ่อตุ้ยเนาะ
ด้วย
ในไลฟ์สดอีก
กระหน่ำเลยดังสุดๆเลยตอนเช้ามา
อืม
อ้วนจำบ่ได้ ตอนเช้าเราเขาพูดก่อขวัญกันให้แซ่บเลย
ว่าอย่างค่ะ
ให้ยัง
ลูกเลย
เขาไปถามพ่อดู เขาไปถามพ่อ
อย่างลาพ่อก็บอก
จำได้บ่ลูกกำลังเกินอันมนอันหลงมนต์คนสีซอนั่นกำลังอย่างลงในคนหิเมากระโดดขึ้นห้านนั่น
อ๋อ
ที่พ่อแล่น
มงนี่บ่ค่ะ
เออที่พ่อพันรัดเพราะว่าสามปีฮอดฮอดกึกฮอดคนเมานั่นกระโดดขึ้นมาห้านนั่นกลางเวทีเลยนั่นจำได้ไหม
ในรอบ1 ปี
คิดดีๆ
ในรอบ1 ปี
ใหม่
คนเมากระโดดขึ้นห้านพ่อตุ้ยเลียนจวดเลยพ่อตุ้ย
ตอนหนูกำลังเดินลงคนเมากระโดดขึ้นรถอันพ่อก็แล่นนั่นเองจำบ่ได้อ๋อซื่อ
อ๋อเรื่องจำว่าได้
บ่ได้ แล้วก็มาแจกเสือนะมันสีเขียวมันบอกเสือตัวเห็นบ่
แม่นค่ะ
เที่ยวเถอะวะ
คือเป็นความจำดีเนาะ
ข้าวเดียวเนาะ
โอ้ยพ่อเฒ่าแต่อายุเลย
มันไปสู่งานหลายโพดพ่อตุ้ยไปสู่หมองสู่หมองโพด
โอ้ยพวกน้องๆนะ
โอ้เบิ่งน้องนี่แหละ
หลายๆก็เลยจำได้เบิด
น้อง
ไปหาทุกคนหลาย
หลัง
แก้มบ่
แก้มแก้มแล้วมาเบิ่งสลาให้ส่วนลูกคนเต่าไปยางรถไปก่อนยางไปทางทางก่อนมันดีกับคิด
นี่ก็หาซื้อแนวกินครับผมหิวเขาวตื่นขึ้นแล้วหิวน้อยตื่นขึ้นมาก็หิวเขาวแล้วครับอ่ะนอกจากอาหารเซเว่นเฮามาหาอาหารหนางานเฮาบาด
กินได้สิล่ะ
เออกับข้าวคั่วเฮาเนาะ
กินตำบักหุ่งค่ะก็สิสวงน่ะง่วง
นี่
ไม่อย่างกระดกกระเดียตื่นมาแล้วก็บ่หลับบ่นอน
ข้าวหลาม หาแนวกินเด้อครับ หาแนวกินหนางานได้ยังกินใส่ยำบ่ลูก
10 บาทจ้าย
เอายำเอายำเอายำโมแม่
ยำจ้ะ
ครับผม
พูดเรื่องแล้วกินเจียวอีหยังก็มีปักแตงอะไรอย่างเจียวปักแตงไปตำ
นี่แนวเสียบอันนี้
ที่ของน้ำบ่
นี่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 คนหน่อยบ่ต้องกินได้คนหน่อย มันเป็นมันไอ
น้ำยังไงกินแล้วนี่
ไว้ถือ
เอามาแม่ก็พอสิกิน
แล้วจังเมาเดินก่อน เอามา เอามา
ขนมจีบจ้ะ
ซาลา
40
ซาลาเปาครับ แก้มซาลาเปา มาซื้อซาลาเปาแล้วบาดนี้ เอา เป็นพรีเซนเตอร์ให้พ่อเด้อ ซาลาเปา
ซื้อขนมจีบ
เออ นี่แหละ เอา เอา โอ้ย หอมเลยครับ ซาลาเปาไหม นี่มีขนมจีบด้วย
บ่มีบักแตง ใส่เค็มจ้า
แม่นครับผม
ไอพี่เด้
น่าถ่ายรูปก่อน เอาละครับ โดเรแมม โดเรแมมไปหาซื้อแนวกินแล้วครับนั่น หาซื้อเอาแนวกินแล้ว ได้หยังเนาะ
อันนี้ก็ 15 เลือกได้มันบ่จ้ะ
คนกิน
บ่กินดาบแม่กินให้ ไปเลยบ่ ไปเลยบ่ ไปเลยครับ ไปเลย เอาสามให้หนูได้เลยบ่จ้ะ เดี๋ยวสิไปญาติกันแม่ ไปถ่ายรูปนำแม่แล้วนะ
เอาแม่ ผมถ่ายให้ก็ได้ เอาผมถ่ายให้ ถ่ายคู่ อ๋อ เอาเหรอ เอาได้
พ่อหันกล้องดีๆ นะ
หนึ่ง สอง สาม ครับ เบิ่งดูได้ เบิ่งดูได้บ่ นี่นะครับ FC นะครับ พ่อแม่นะครับ มาถึงหน้างาน ถ่ายรูปครับผม โอ้ เฮ็ดข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ อยากตำบักแตง ยำลูกชิ้นครับ เอาขนมได้ไหม บ่ได้พกเงินเลย ยำลูกชิ้น
60 บาทจ้ะ
นะครับ อาหารหน้างานครับผม อร่อยแซ่บจี๊ด นี่ยำฟรีนะครับผม ลูกชิ้นหน้างานนะครับผม ยำฟรีนะครับ มา มานะครับ อุดหนุนพ่อๆ เพิ่นได้นะครับผม
อันนี้ 20 บาท
นี่รีวิวครับ รีวิวแนวกิน อาหารหน้างานครับ ขนมดอกบัว แม่นบ่แม่ ก็แซ่บเลยวะ มา มา มาครับ มาอุดหนุนเนาะ โดยให้โดเรแมมซิมก่อนครับ
โปรโมทร้านให้เพิ่นเลย
โปรโมทเบิ่ง ซิมเบิ่งเป็นจั่งใดรสชาติ
แซ่บอยู่
เนี่ย สดๆ ครับ จากกระทะนะครับ ทอดขึ้นใหม่ๆ หอมๆ มาเด้อ มาเด้อครับผม ทีมงานนะครับ มา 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 มา
แซ่บอีหลี มันกรอบนะ
นี่แหละ ทอดใหม่ๆ สดๆ นี่แหละ กรอบอยู่แล้ว หอมอยู่แล้ว นั่น เป็นแม่เป็นโตจั่งใดแม่
แม่เราเป็นแฟนคลับเบิดมื้อเบิดคืนเลย โทรหากันพัฒนาการ
เป็นไงแม่ อยู่เห็นตัวจริงกับในโทรศัพท์เป็นไงแม่
ปีกายนี่ฮักแพงยังบ่ทันได้ขึ้นแม่นบ่
แล้วครับ
ที่มาบ้านเฮาน่ะ ขึ้นแล้วจ้ะ
ขึ้นครับ ขึ้นอยู่ แต่ว่าขึ้นอยู่วงหนึ่งครับ มาตอนนั้นครับ
มาร้านค่ะ แพงฮ้องเพลงอันลาวๆ น่ะ แต่มาคุยเบิ่งประจำ
แม่นครับ
แฟนคลับสาวน้อย แฟนคลับวรชัย ใส่เสื้อบอย
ได้ยำแนว ยำลูกชิ้นกินก็แซ่บแล้วครับ ถ้าหนูมาฝากพ่อแม่ติดตาม EP ที่ 2 นะครับผม
เจอกัน EP ต่อไปนะคะ ขอ บ่ได้ยินเสียงดอก เพราะว่าปิดเสียงคือเก่า
ขออนุญาตซื้อแนวกินนะครับผม